เจ้าสาวใหม่ในดูไบยิ้มกว้างแต่สายตาแฝงความหวาดหวั่น เสียงดนตรีอาหรับดังสะท้อนในห้องจัดเลี้ยงหรูหรา กลิ่นดอกกุหลาบแดงผสมกับกลิ่นเครื่องเทศตลับอวนทั่วห้อง ไฟระยิบระยับจากโคมไฟคริสตัลสะท้อนกับผ้าซาตินสีทอง แขกนับร้อยคนต่างมองเธอราวกับเป็นของล้ำค่า สามีใหม่ของเธอคือชีคผู้มั่งคั่งจากตระกูลเก่าแก่ เขายืนข้างเธอด้วยสีหน้าภาคภูมิใจแต่ดวงตาแข็งกร้าว เสียงหัวเราะของเขาเย็นชาเหมือนลมทะเลทรายในยามค่ำ เธอรู้สึกถึงเหงื่อที่ซึมออกมาที่ฝ่ามืออย่างไม่หยุด หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนกลองรัวในขบวนพิธี เจ้าสาวคนนั้นคือเลล่าหญิงสาวจากต่างประเทศที่มีเสน่ห์ เธอเชื่อว่าแต่งงานครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีกว่าเดิม แต่เบื้องหลังความหรูหรากลับเต็มไปด้วยความลับดำมืด เธอปกปิดบางสิ่งที่ไม่อาจบอกสามีคนใหม่ได้ และสิ่งนั้นอาจทำให้ชีวิตเธอถูกพรากไปตลอดกาล เลล่าเดินเคียงข้างชีคเข้าสู่คฤหาสน์หินอ่อนยามค่ำคืน พื้นหินเย็นเยียบสะท้อนเสียงส้นรองเท้าอย่างชัดเจน กลิ่นกำยานจากห้องโถงใหญ่ลอยอวนหนาหนักในอากาศ ผ้าม่านสีเข้มปิดหน้าต่างบานสูงทำให้ห้องมืดทึบ เธอหันไปมองภาพวาดขนาดใหญ่ของบรรพบุรุษตระกูลนั้น สายตาในภาพเหมือนกำลังจับจ้องมาที่เธออย่างเคร่งขรึม ชีคจับมือเธอแน่นจนรู้สึกเจ็บเหมือนถูกบีบด้วยโซ่ เขาพาเธอขึ้นบันไดวนสูงสู่ห้องหอที่ประดับหรูหรา เตียงใหญ่คลุมด้วยผ้าไหมสีแดงเลือดชวนให้สถานใจ แสงไฟจากเชิงเทียนสั่นไหวเหมือนกำลังเต้นไปกับลมหายใจ เล่ากลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเมื่อชีคปิดประตูลง เสียงกุญแจหมุนดังชัดเจนราวกับตัดเธอออกจากโลกภายนอก เธอยกมือสัมผัสชุดเจ้าสาวที่หนักหน่วงราวกับโซ่ตรวน ชีคก้าวเข้ามาใกล้พร้อมดวงตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เขาพูดเบาๆแต่แฝงด้วยอำนาจเหมือนคำสั่งจากผู้พิพากษา คืนนี้คือคืนที่เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เล่าฝืนยิ้มแต่ริมฝีปากสั่นไหวไม่หยุด เสียงหัวใจเธอเต้นแรงจนหูอื้อ และขาแทบไร้แรง เธอพยายามยกแก้วน้ำดื่มแต่มือสั่นจนหกเลอะผ้าไหม ชีคมองเธอด้วยสายตาแปลกๆเหมือนจับพิรุธได้ทันที เธอพยายามเบือนหน้าหนีแต่ความกลัวกัดกินใจลึกลง เงาของเขาใหญ่โตทาบทับร่างเล็กของเธอจนมืดมิด เลล่าหายใจติดขัดเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอไว้ เธอคิดถึงอดีตที่พยายามซ่อน และไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ ความลับที่อาจทำให้ทุกอย่างพังพินาศในพริบตาเดียว ชีคยื่นมือไปปลดเครื่องประดับทองที่คอของเธอออกทีละชิ้น เสียงโลหะกระทบโต๊ะหินดังและเหมือนเสียงมีดขูด เธอสะดุ้งทุกครั้งที่เสียงนั้นดังใกล้หู เขาพูดช้าๆชัดถ้อยเหมือนต้องการตอกย้ำความจริง ฉันเลือกเธอเพราะเชื่อว่าเธอคือผู้หญิงที่บริสุทธิ์ เลล่าตัวแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่เหล็กที่มองไม่เห็น เธอไม่กล้าพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว ริมฝีปากเธอขาวซีดเหมือนเลือดไหลออกไปจนหมด ชีคก้าวเข้าใกล้อีกครั้ง พร้อมเสียงหายใจหนักหน่วง แววตาเขาเปลี่ยนจากอบอุ่นเป็นเย็นเยียบอย่างน่าสะพรึง เลล่ารู้ทันทีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ความลับในอดีตกำลังจะถูกเปิดเผยโดยไม่อาจหลีกหนี เสียงนาฬิกาโบราณในห้องดังติ๊กต๊อกอย่างโหดร้าย เวลาคืนนี้กำลังไหลไปเหมือนเชือกที่รัดคอช้าๆ เลล่ามองออกไปที่หน้าต่างบานใหญ่ที่ถูกปิดตาย เธออธิษฐานเงียบๆให้เช้าวันใหม่มาถึงโดยไม่ต้องสูญเสียชีวิต แต่ภายในใจลึกๆเธอรู้ว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้ว เสียงก้าวเท้าหนักหน่วงของชีคดังก้องทั่วห้องหอ เงาสะท้อนในกระจกเผยให้เห็นน้ำตาที่ไหลไม่หยุด เลล่ากัดริมฝีปากจนเลือดซึมเพื่อกลบเสียงสะอื้น และในวินาทีนั้นเธอสัมผัสได้ถึงจุดเริ่มต้นของความหายนะ เสียงนาฬิกาโบราณในห้องหอยังคงดังต่อเนื่องเหมือนคำพิพากษา เลล่านั่งนิ่งบนเตียงไม้สีแดงที่เย็นเยือก มือของเธอสั่นจนไม่อาจจะกุมเข้าหากันได้แน่น ชีคเดินวนไปรอบห้องเหมือนนักล่าที่เฝ้าเหยื่อ กลิ่นกำยานหนาหนักยิ่งขึ้นจนทำให้เธอหายใจติดขัด สายตาคมกริบของเขาจับจ้องเธอไม่ละวินาทีเดียว เลล่าพยายามยกผ้าคลุมไหล่บังตัวเองเหมือนเกราะป้องกัน แต่แสงเทียนสั่นไหวทำให้เงาร่างเธอสั่นตามกำแพง เขาเอื้อมมือไปแตะผ้าม่านสีเข้มแล้วดึงเปิดบางส่วน ลมทะเลสายพัดเข้ามาพร้อมเสียงหวีดหวิววังเวง เธอสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงประตูห้องลั่นเบาๆด้านหลัง แต่ไม่มีใครเดินเข้ามาเหมือนทุกอย่างเป็นเพียงภาพลวงตา ชีคหันมาพร้อมคำถามที่กรีดลึกลงในหัวใจ เจ้าสาวของฉันมีอะไรที่เธอปกปิดไว้หรือไม่ เล่ากลืนก้อนแข็งในลำคอไม่อาจตอบได้ทันที เสียงหัวใจของเธอเต้นดังชัดเจนเหมือนกลองเตือนภัย เขาก้าวเข้ามาใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นน้ำหอมราคาแพง กลิ่นนั้นผสมกับกลิ่นเหงื่อและความร้อนจากร่างเขา เธอหลับตาแน่นพยายามกักเก็บความลับสุดท้ายไว้ แต่เสียงเขาพูดต่อเน้นชัดทุกถ้อยคำ ผู้หญิงที่แต่งเข้ามาต้องบริสุทธิ์เพื่อเกียรติของตระกูล เลล่าแทบล้มทั้งยืนเมื่อได้ยินประโยคนั้น เธอรู้ว่าความจริงกำลังใกล้ถูกเปิดเผย มือของชีกดลงบนไหล่เธอหนักเหมือนก้อนหินทับ เขามองเธอเหมือนผู้พิพากษามองนักโทษที่โกหก เลล่าอยากหนีออกไปแต่ประตูถูกล็อกจากด้านใน หน้าต่างสูงก็ปิดด้วยเหล็กดัดหนาไม่อาจหลบหนี เสียงลมพัดทำให้ผ้าม่านกระพือเหมือนเสียงกระซิบลึกลับ เธอได้ยินเสียงเหมือนคนก้าวเท้าอยู่ด้านนอกห้อง ชีคหยุดขยับทันทีเหมือนเขาเองก็ได้ยินเช่นกัน แต่เมื่อเงี่ยหูฟังก็เหลือเพียงความเงียบวังเวง สายตาเขาหันกลับมาที่เลล่าด้วยแววสงสัยเพิ่มขึ้น เขาถามซ้ำด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวยิ่งกว่าเดิม ใครบ้างที่มาก่อนฉันในชีวิตเธอ เลล่าหนาวเยือกทั้งร่างราวถูกโยนลงน้ำแข็ง ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นเหมือนเงามืดที่เธอพยายามลืม เสียงชายคนหนึ่งจากอดีตดังก้องในหัวอย่างทรมาน เธอกัดฟันแน่นไม่ยอมให้ความจริงเล็ดลอดออกมา แต่ดวงตาของชีกำลังเผาเธอให้มอดไม่ช้าๆ เขาจับคางเธอเงยขึ้นให้สบตากับเขาโดยตรง ดวงตาของเธอสั่นระริกจนแทบไม่เหลือความกล้า เสียงฝีเท้าหนักจากโถงด้านล่างดังขึ้นในจังหวะเดียวกัน เลล่าหวังว่าจะมีใครเข้ามาขัดจังหวะสถานการณ์นี้ แต่ไม่มีใครปรากฏขึ้นเหมือนเสียงนั้นมาจากวิญญาณ ชีคขมวดคิ้วแน่นแล้วบีบคางเธอจนเจ็บแปลบ เขากระซิบเบาๆแต่เต็มไปด้วยความเย็นชา ถ้าเธอโกหกฉันจะรู้ในคืนนี้แน่นอน เลล่ารู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องกำลังหดเล็กลง ผนังหินอ่อนเย็นเยือกสะท้อนเสียงลมหายใจหนักหน่วง เธอเหลือบมองโต๊ะเล็กข้างเตียงที่มีตะเกียงน้ำมัน เปลวไฟเล็กๆกระพริบเหมือนหัวใจที่ใกล้ดับลง เธอคิดถึงครอบครัวที่อยู่ห่างไกลไม่อาจช่วยได้ ภาพใบหน้ามารดาปรากฏในใจพร้อมน้ำตาที่รินไหล ชีคปล่อยคางเธอแล้วลุกเดินไปหยิบกล่องไม้แกะสลัก เขาเปิดออกเผยให้เห็นมีดสั้นประดับเพชรเม็ดเล็ก ใบมีดเงาวับสะท้อนแสงเทียนจนแทบแทงตา เลล่าหายใจไม่ออกเหมือนอากาศถูกดูดหายไปทันที เขาวางมีดลงบนโต๊ะข้างเตียงอย่างจงใจให้เธอเห็น แล้วพูดด้วยเสียงเย็นเฉียบจนร่างเธอสั่นสะท้าน คืนนี้ไม่มีความลับใดจะถูกซ่อนจากฉันอีกต่อไป เล่ากลืนน้ำลายเจ็บคอเหมือนกลืนหินก้อนใหญ่ เสียงหัวใจเธอเต้นแรงจนห้องทั้งห้องเหมือนสั่นสะเทือน เธอพยายามคิดหาทางเอาชีวิตรอดแม้ไม่มีโอกาสมากนัก เสียงลมทะเลทรายยังคงหอนดังเหมือนเสียงร่ำไห้จากนอกหน้าต่าง เธอรู้ว่านี่คือสัญญาณของความหายนะที่ใกล้มาถึง ดวงตาของชีคเต็มไปด้วยความโกรธปนสงสัยจนแทบควบคุมไม่ได้ เขาเดินเข้ามาอีกครั้งเหมือนนักล่าที่กำลังจะลงมือ เล่าเม้มปากแน่นพยายามเก็บความลับไว้เป็นครั้งสุดท้าย แต่เธอรู้ดีว่าความลับนั้นกำลังจะฆ่าเธอเองในไม่ช้า เสียงลมทะเลทรายยังคงหวีดหวิวลอดหน้าต่างเหล็กดัดหนาแน่น เลล่านั่งกอดตัวเองบนเตียงไม้สีแดงที่ชื้นด้วยเหงื่อ ชีคยืนห่างออกไปถือมีดเพชรในมือแน่นจนเส้นเลือดปูด แสงเทียนสะท้อนใบมีดวาววับเหมือนแสงตาอสูรในความมืด เลล่ากัดริมฝีปากจนเลือดซึมเพื่อกลั้นเสียงสะอื้นที่กำลังแตกออก หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนกลองสงครามใกล้ระเบิด ชีคก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวพร้อมลมหายใจร้อนแรงและหนักหน่วง พูดความจริงออกมาเดี๋ยวนี้เสียงเขากระแทกดังก้องทั่วห้อง เลล่าพยายามเอื้อมมือไปแตะผ้าคลุมไหล่ที่เหลืออยู่ แต่ผ้ากลายเป็นเพียงเศษผืนที่ไม่อาจปกป้องได้อีก สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวปนสิ้นหวัง เธอพูดเบาๆเหมือนเสียงลมหายใจสุดท้ายของนักโทษ ฉันไม่ใช่อย่างที่ท่านคิด ประโยคนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางห้องหินอ่อนเงียบสงัด ชีคหยุดก้าวทันทีแต่สายตากลับแข็งกร้าวมากขึ้น เงาของเขาทาบทับร่างเล็กของเธอเหมือนปีศาจกลืนกินวิญญาณ เขาเงยหน้าขึ้นแล้วหัวเราะเบาๆด้วยเสียงเย็นเยือก หัวเราะนั้นเต็มไปด้วยการดูหมิ่นและความเกลียดชัง ฉันรู้แล้วว่าฉันถูกหลอก เลล่าตกใจจนร่างชาเมื่อเห็นดวงตาเขาเปลี่ยนเป็นดุดัน มือเขายกมีดขึ้นแล้วจรดปลายลงบนโต๊ะหิน เสียงโลหะเสียดสีกับหินกรีดเข้าในโสตประสาทเจ็บปวด เลล่าพยายามลุกขึ้นยืนแต่ขาสั่นเหมือนไม่มีเรี่ยวแรง เธอหันไปมองประตูแต่ยังคงล็อกแน่นจากด้านใน เธอวิ่งไปเขย่าประตูอย่างสิ้นหวังจนเสียงดังสนั่น ชีคหันกลับมาอย่างเดือดดาลแล้วก้าวเข้ามาอย่างนักล่า เขาคว้าแขนเธอแล้วเหวี่ยงกลับไปกระแทกผนังหินอ่อน เสียงดังสนั่นก้องจนตะเกียงน้ำมันสั่นไหวเกือบดับ เลล่ารู้สึกเจ็บแปลบแล่นไปทั่วแขนและหลัง เธอพยายามตะโกนแต่เสียงแหบพร่าแทบไม่ออกมา ช่วยด้วย คำร้องนั้นจางหายไปในห้องหอที่มืดทึบ ชีคยิ้มเย็นแล้วบีบแขนเธอแน่นจนแทบหัก ไม่มีใครได้ยินเสียงเธอที่นี่ เลล่าน้ำตาไหลพรากไหลสั่นเหมือนเด็กที่ถูกขังเดี่ยว เธอพยายามดิ้นหนีแต่ถูกผลักกลับลงบนเตียงไหม ผ้าไหมเย็นเยือกเสียดสีกับผิวกายเหมือนพันธนาการ ชีคกดเธอไว้แล้วก้มลงกระซิบด้วยเสียงเยือกแข็ง เธอทำให้ฉันอับอายต่อบรรพบุรุษทุกคน คำพูดนั้นแทงลึกกว่าใบมีดที่วางอยู่บนโต๊ะ เลล่าพยายามคว้ามีดแต่ปลายเล็บขูดเพียงอากาศว่างเปล่า ชีคดึงมีดกลับไปแล้วชูขึ้นเหนือศีรษะ เธอหลับตาแน่นรอคมมีดที่จะลงมา แต่เขากลับฟาดมีดลงบนเสาเตียงแทน เสียงเหล็กกระแทกดังสนั่นสะเทือนห้องทั้งห้อง เศษไม้ปลิวกระจายเหมือนประกาศถึงการเริ่มต้นนองเลือด เลล่าร้องไห้สะอึกสะอื้นกลายเป็นเสียงที่แทบไร้พลัง ชีคเงียบไปครู่หนึ่งเหมือนกำลังตัดสินใจ เงาของเปลวไฟสะท้อนบนใบหน้าเขาเหมือนหน้ากากปีศาจ เขาหันมองรูปบรรพบุรุษบนกำแพงที่จ้องมองเคร่งขรึม แล้วพูดกับภาพนั้นเหมือนกำลังขอคำตัดสิน คืนนี้เกียรติของตระกูลต้องถูกกอบกู้ เลล่าตกใจจนหายใจไม่ออกเมื่อเห็นเขาเงื้อแขนขึ้นอีก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่มีดหากเป็นกำปั้นหนักมหาศาล หมัดนั้นกระแทกเข้าที่ใบหน้าเธออย่างแรง เสียงแตกดังเหมือนกระจกแหลกสลาย เลือดไหลออกจากจมูกและปากทันที เธอกรีดร้องแต่เสียงขาดหายกลางอากาศหนาแน่น ชีคยังคงลงหมัดซ้ำไม่หยุดเหมือนคลั่งแค้น เสียงกระแทกกับร่างกายก้องสะท้อนห้องหินอ่อน เลล่าพยายามยกมือป้องกันแต่แรงของเขาหนักเกินไป เธอรู้สึกถึงรสเลือดเค็มคาวในปากทุกครั้งที่หายใจ สายตาเริ่มพร่าเลือนเมื่อเลือดไหลเข้าดวงตา แต่ท่ามกลางความมืดเลือนนั้นเธอกลับเห็นภาพบางอย่าง เธอมองไปที่ประตูแล้วเห็นเงาดำขยับแวบหนึ่ง เหมือนมีใครบางคนกำลังยืนดูอยู่เงียบๆ ชีคไม่ทันสังเกตยังคงลงมือไม่หยุด เลล่าพยายามร้องเรียกเสียงแผ่วสั่น ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เงาดำที่ประตูนิ่งไม่ขยับเหมือนตั้งใจซ่อนตัว เลือดยังหยดลงผ้าปูที่นอนจนกลายเป็นรอยแดงฉาน เสียงหัวเราะของชีคดังก้องเหมือนสัตว์ป่ากระหายเลือด เขาเงื้อหมัดอีกครั้งแต่หยุดเมื่อเห็นสายตาเธอ สายตาที่เต็มไปด้วยคำถามปนสับสน เลล่ามองไปที่เงาดำแล้วกระซิบเบาๆ เธอทำไม ชีคหันขวับไปที่ประตูแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า เงาดำหายไปอย่างรวดเร็วราวกับไม่เคยอยู่จริง เขากลับมามองเล่าด้วยสายตาที่คลุ้มคลั่งกว่าเดิม ไม่มีใครช่วยเธอได้ แล้วหมัดต่อไปก็พุ่งตรงเข้าหาใบหน้าที่เปื้อนเลือดอีกครั้ง เสียงเลือดหยดลงบนพื้นหินอ่อนดังชัดเจนทุกวินาที เลล่านอนแน่นิ่งบนเตียงไม้สีแดงที่เปื้อนเลือดฉาน ชีคยืนหอบหายใจรุนแรงเหมือนสัตว์ป่าที่เพิ่งฆ่าเหยื่อ หมัดสุดท้ายยังคงสั่นสะท้อนในกำปั้นที่เปื้อนเลือดสด เงียบงันปกคลุมห้องหอราวกับทุกสิ่งหยุดหายใจไปพร้อมกัน แต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากโถงด้านนอก ชีคหันขวับไปที่ประตูด้วยสายตาแข็งกร้าวเต็มความระแวง เลล่าลืมตาขึ้นเล็กน้อยดวงตาพร่ามัวเต็มไปด้วยน้ำตา เธอเห็นเงาดำอีกครั้งยืนชัดเจนกว่าครั้งก่อน เงานั้นค่อยๆก้าวเข้ามาในห้องอย่างไร้เสียง ชีคหยิบมีดเพชรขึ้นมาแล้วตะโกนเสียงดัง ออกมาเดี๋ยวนี้ใครอยู่ตรงนั้น เปลวไฟจากเชิงเทียนสั่นแรงเหมือนถูกลมพัดกระแทก เลล่าพยายามเอื้อมมือไปทางเงาดำนั้นด้วยแรงสุดท้าย ริมฝีปากเธอสั่นพึมพำชื่อบางอย่างที่แทบไม่มีเสียง ฟาริด ชื่อหลุดออกมาพร้อมเลือดที่คายออกจากปาก ชีคชะงักเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางอก เงาดำก้าวออกจากความมืดเผยให้เห็นชายหนุ่มรูปร่างสูง เขาสวมชุดดั้งเดิมของชนเผ่าแต่ใบหน้าคุ้นตาเกินไป นั่นคือฟาริดน้องชายแท้ๆของชีคเอง สายตาฟาริดเต็มไปด้วยความโกรธและน้ำตา พี่ฆ่าผู้หญิงคนนี้ทำไม เสียงฟาริดสั่นสะท้อนกำแพงหินเหมือนค้อนกระแทกโลหะ ชีคหันมาพร้อมดวงตาลุกโชนด้วยไฟแห่งความอับอาย เธอโกหกเธอทำลายเกียรติของตระกูล ฟาริดก้าวไปข้างหน้าแล้วชี้ไปที่ร่างเลล่า เธอคือผู้หญิงที่ฉันรัก คำพูดนั้นฟาดกลางห้องเหมือนระเบิดที่ทำให้ทุกอย่างแตกสลาย เลล่าหอบหายใจแรงทั้งน้ำตาและเลือดเปื้อนเต็มใบหน้า เธอสบตาฟาริดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ชีคตกตะลึงไปชั่วขณะเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย เขากำมีดแน่นจนเส้นเลือดข้อมือปูดปนออกมา เจ้าคือคนที่ทำให้ฉันกลายเป็นคนโง่ ฟาริดก้าวเข้ามาใกล้จนระยะห่างเหลือเพียงไม่กี่ก้าว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้นและความสิ้นหวัง ไม่ใช่เธอที่โกหกแต่เป็นพี่ที่ทำลายทุกสิ่ง ชีคคำรามเสียงต่ำเหมือนสัตว์ป่าในกรงเหล็ก เขาพุ่งเข้าหาฟาริดพร้อมคมมีดที่แวววับ ทั้งสองปะทะกันกลางห้องหินอ่อนเสียงดังสนั่น เลล่านอนดูเหตุการณ์ร่างกายแทบขยับไม่ได้ แต่หัวใจเธอเต้นแรงเมื่อเห็นความจริงที่ซ่อนมานาน ฟาริดต่อสู้ด้วยแรงโกรธที่สะสมมาเนิ่นนาน เสียงเหล็กเสียดสีกับผนังดังทุกครั้งที่มีดเฉียดผ่าน ชีตะโกนก้องขณะฟาดหมัดใส่น้องชายอย่างดุเดือด แต่ฟาริดจับแขนไว้ได้แล้วผลักกลับอย่างแรง มีดกระเด็นหล่นลงบนพื้นหินส่งเสียงก้องสะท้อน เลล่าพยายามคลานไปทางมีดแม้ร่างกายแทบไร้แรง เลือดหยดตามทางที่เธอเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ ชีคเห็นเข้าจึงรีบพุ่งไปคว้ามีดกลับมา แต่ฟาริดคว้าแขนพี่ชายไว้แล้วดึงสุดแรง ทั้งคู่ล้มกระแทกโต๊ะไม้จนแตกเป็นเสียงเสียง เลล่าเอื้อมมือไปแตะมีดเพชรที่อยู่ใกล้เพียงนิดเดียว แต่แรงเธอไม่พอจึงทำได้แค่ปลายนิ้วสัมผัส เสียงกรีดร้องของชีคดังลั่นเมื่อฟาริดชกเข้าที่ท้อง ร่างใหญ่งนเงนไปชนเสาเตียงจนเลือดกบปาก เลล่าเห็นช่องว่างจึงรวบรวมแรงสุดท้ายคว้ามีดขึ้นมา มือสั่นสะท้านแต่เธอกำแน่นด้วยความสิ้นหวัง ฟาริดหันมาเห็นแล้วพยักหน้าเหมือนส่งสัญญาณ ชีคเงยหน้าขึ้นด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาพุ่งเข้าหาเล่าอีกครั้งด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ เล่ากรีดร้องพร้อมเหวี่ยงมีดออกไปในความมืด เสียงแหลมของโลหะฝังเข้าเนื้อก้องสะท้อนห้องหอ ชีคหยุดกึกกลางอากาศแล้วค่อยๆทรุดลงกับพื้น เลือดไหลซึมออกจากร่างเหมือนน้ำที่ทะลักจากภาชนะ ห้องทั้งห้องเงียบลงมีเพียงเสียงหอบหายใจของเลล่าและฟารีด เธอมองมีดที่เปื้อนเลือดในมือสั่นสะท้าน ฟารีดรีบวิ่งเข้ามาประคองร่างเธอไว้แน่น ทนไว้นะฉันจะไม่ปล่อยให้เธอตาย เลล่ายิ้มทั้งน้ำตาแต่สายตาเลื่อนลอยเหมือนใกล้ดับ กลิ่นเลือดคาวตลับอวนทั่วห้องผสมกลิ่นกำยานหนาหนัก เธอกระซิบเบาๆด้วยเสียงที่แทบไม่ได้ยิน ความจริงยังไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมด ฟาริดชะงักทันทีแล้วก้มมองเธออย่างสับสน เลล่าพูดต่อด้วยลมหายใจที่แผ่วจนแทบขาด ฉันไม่ใช่เจ้าสาวที่พวกเขาคิดว่าฉันเป็น ดวงตาของเธอปิดลงช้าๆทิ้งไว้เพียงคำถามนับพัน ฟารีดกอดร่างเธอแน่นท่ามกลางความเงียบวังเวง เสียงนาฬิกาโบราณดังติ๊กต๊อกเหมือนตอกย้ำความลับที่ยังคงซ่อนอยู่ และเงาดำอีกเงาหนึ่งที่ไม่ใช่ฟารีดค่อยๆปรากฏขึ้นที่ประตูห้อง